ผักที่จูนสั่งกับพี่ประสานถึงวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ พี่ประสานไม่เคยทำให้ผิดหวังผักงามจริงๆค่ะ ดูทุกคน อะไรมันจะงามขนาดนี้หมักคุ้งพี่น้อง งามหายงามเฮิรนมึงเอาโลด จูนสั่งมาหาหน่วยพี่น้องจ๋า ส่วนนี้จูนสั่งมา1 กิโลค่ะ ส่วนนี้จูนสั่งมาอย่างละ500 กรัมทุกคนค่ะ ดูสิคะ แต่เพื่อนจูน <laughs> ขอซื้อต่อค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้สั่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งกันค่ะ สวยจริงๆค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลาแซ่บแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน จูนมากวักแล้วค่ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงทุกคนค่ะ จูนตำส้มตำปูปลาร้าทุกคน ส่วนนี้ก็ปลาแดดเดียวจูนทำเองค่ะ ไอ้นี่หมูสามชั้นย่าง เหลือจากเมื่อคืน ส่วนนี้ผักที่ซื้อมานะคะ ทั้งหมดน่ะจูนซื้อมา 2,500 บาทได้ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เลทขึ้นเลทลงแค่นั้นเองเนาะ นี่ค่ะ ผักมีแค่นี้ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now 3 p.m. I'm going to have spicy green papaya salad and this one sun dried fish, the deep fried sun dried fish. <laughs> Come join me and sticky rice. <laughs> มาข้าวเหนียวก็เพิ่งหนึ่งไม่ไหมพี่น้อง บักคุง ผักงามงาม เพื่อนจูนขอซื้อมะเขือนิดนึงค่ะ เพราะเขาไม่กินเยอะ ค่ะผม หมักแข้ง ของโปรด วางไว้ไหนดีนางงาม จูนชอบกินลวก กินให้สมกับอยาก นี่ผักบุ้ง เพื่อนจูนให้มา จูนแบ่งให้เพื่อนจูนกินด้วย นางบอกว่าอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ มาค่ะ มารัวปังๆ แซ่บๆ อันนี้สลัด มีลูกกุล่า แล้วก็ red leaf lettuce สลัดใบน้อยใบย่อย มะเขือเปอค่ะ โหระพา กินรองท้องก่อนค่ะ คืนนี้จะไปดินเนอร์ อาหารญี่ปุ่น พี่น้อง แซ่บ ปลามันเป็นช่วงราคาถูก จูนเลยซื้อมา พอไปอีกทีหมดแล้ว มันอร่อย ซื้อมาแค่10ตัว ตั้งใจจะไปซื้ออีก หมดเกลี้ยง เขาจัดโปรโมชั่นลดราคา เดี๋ยวจูนจะแบ่งมะละกอไปให้เพื่อนจูนลูกหนึ่ง เพื่อนรุ่นพี่ค่ะ คนไทยที่อยู่ ภาคใต้ค่ะ ของสเปน เขาปลูกผักขายงามงาม มะเขือนี่โล380 บาทค่ะ อันนี้เท่าไหร่ น่าจะครึ่งต่อครึ่ง แต่มะเขือนี่แพง คนไทยเรานี่เก่งนะคะ ปลูกแม้กระทั่งมะรุมขายค่ะทุกคน แต่จูนเป็นคนไม่ค่อยชอบกินมะรุม ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วค่ะ อยู่บ้านเรามันมีเยอะเนาะเอามาแกงใส่ปลาจูนไม่ค่อยชอบ <laughs> เตรียมของไว้ อาบน้ำอาบท่าสระผม ถึงมาตำค่ะ ถึงได้กิน วันนี้ถือว่าจูนกินไวค่ะ บ่าย 3 โมง แซ่บ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เหลืองคอ เมื่อคืนทำบาร์บีคิว ห่อแบบเกาหลีค่ะ เพราะว่าจูนทำกิมจิ ทำกิมจิแบ่งให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าอร่อย ขอสูตร ถ้ามันทำครบเครื่องมันก็อร่อยค่ะ กิมจิ มีโหระพาแล้ว เดี๋ยวเมนู ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวน้ำตกหมูต้องมา มีใบชะพู ยำแหนมข้าวทอดต้องมา <laughs> อยากกินทุกอย่าง แต่ยังไม่มีเวลาทำ คนบ้านเราทุกคนค่ะ กินแค่ส้มตำกับข้าวเหนียวก็อร่อยแล้วค่ะ คนภาคกลางบางคน เขาจะเข้าใจว่า ส้มตำต้องคู่กับขนมจีนค่ะ กินกับข้าวมันจะไม่อร่อย แต่สำหรับจูน ส้มตำกับข้าวอร่อยค่ะ ข้าวเหนียว เพราะเรากินมาแบบนั้นตั้งแต่เด็ก ผักพี่เขาสดดี เวลาเราเสียเงินซื้อของทุกคนค่ะ อย่างผักไทยเนี่ยค่ะ แพงไม่ว่านะคะ เพราะเราอยากกิน แต่ขอให้ของมันมีคุณภาพค่ะ สมกับที่เราจ่ายเงินซื้อ จูนอะ ขนาดอยู่ต่างประเทศ ประเทศอื่นหมายถึงว่า อย่างเยอรมันอย่างเงี้ย จูนยังซื้อมากินเลยทุกคน ถ้าจูนอยากกิน ว้าว จูนเริ่มเผ็ดอ่ะ อันนี้ปูก็ดองเอง โว้ย จูนเผ็ดพี่น้อง ใส่พริกกำลังพอดีค่ะ 15 เม็ด ใส่พริกแห้งเข้าไปด้วย ผสมกันค่ะ มั่งนะ ข่อยเริ่มสิอิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวจูนจะกินข้าวกับปลาค่ะ แก้เผ็ด หมูสามชั้นเอามา ก็ยังไม่ได้แตะเลย แตะแต่ส้มตำ ส้มตำเนี่ย บ้านเฮาเลยพี่น้อง อีสานทวนๆ เลย ว้าว ส่วนนี้จูนจะเก็บใส่กระปุกไว้กินคืนนี้ค่ะ หลังจากกลับมาจากกินอาหารญี่ปุ่น ไม่ทิ้งค่ะ เพราะมันเหลือน้ำ เหลือน้ำเหลือเครื่องนิดนึง จ้ำกิน ว้าว แซ่บพี่น้อง มาไวไปไว โอเคค่ะทุกคน ว้าว จูนเผ็ด คลิปนี้จูนขอลาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ